ความรุนแรงไม่ใช่ส่วนหนึ่งของความรักนะคะแต่อุดมการณ์ของความรักมันมีส่วนที่ทำให้ความรุนแรงมันเกิดขึ้นเวลาเราคิดว่าเรารักกันแล้วมันจะต้องอยู่ด้วยกันชั่วนิรันดร์การที่บอกว่าเฮ้ยความรักจะต้องชนะทุกอย่างมันทำให้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความรุนแรงเนี่ยจะยังคงอยู่ในความสัมพันธ์นั้นต่อไป ทำไมเราต้องทำร้ายกันในความรักในความรักในความสัมพันธ์เรามักจะรู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ในการก้าวก่ายซึ่งกันและกันคืออันนี้มันเป็นอุดมการณ์หนึ่งของความรักเนอะที่มองว่าเฮ้ยถ้าคุณรักกันคุณต้องทำกิจกรรมร่วมกันจริงๆมันมี concept ที่พูดถึง zero sum ด้วยซ้ำคือหมายถึงว่าในในความสัมพันธ์พวกนี้มันจะมีฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งเสียมันมักจะมีว่าเฮ้ยบางทีคนหนึ่งอยากดูหนังคนหนึ่งอยากช้อปปิ้งแต่เมื่อไหร่ที่เป็นความรักความสัมพันธ์มันจะต้องมองว่าคุณจะต้องทำกิจกรรมร่วมกันเวลาทำกิจกรรมร่วมกันปุ๊บมันทำให้มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้คือธรรมชาติของความสัมพันธ์เนาะแต่อย่างที่บอกว่าถ้ามันก้าวมาสู่ขั้นถึงว่าเฮ้ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมอยู่เสมอมันทำให้เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองแล้วอันนี้มันก็มีโอกาสที่ทำให้เริ่มขัดแย้งมากขึ้นมากขึ้นและนำไปสู่การทำร้ายเพราะฉะนั้นปัจจัยที่มาจากการทำร้ายเนี่ยส่วนหนึ่งเราคิดว่ามันมาจากอุดมการณ์ความรักด้วยคือแน่นอนว่าปัจจัยของการทำร้ายเรานึกถึงเรื่องของบุคคลอย่างเช่นเมายาเสพติดหรือแม้กระทั่งการมีปัญหาในวัยเด็กแต่อันนั้นบางทีมันกลับกลายเป็นข้ออ้างและข้อแก้ตัวของผู้ทำร้ายก็จะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันที่ทำไปเนี่ยฉันทำไปเพราะวันนั้นฉันเมานะวันนั้นฉันลืมตัวนะและอันนี้มันมีส่วนสำคัญที่ทำให้คนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ต่อ จริงๆความรุนแรงในความสัมพันธ์มีหลายแบบเนาะทั้งความรุนแรงทางกายทางจิตใจทางอารมณ์ทีนี้ความรุนแรงที่คนมักนึกไม่ถึงนะคือเรื่องของทางจิตใจและทางอารมณ์อย่างงานที่เราเคยศึกษาเองเนี่ยความรุนแรงในเชิงจิตใจมันกลับกลายเป็นว่ามันมีผลสำคัญมากเลยที่ส่งผลต่อความรุนแรงทางกายและอย่างเคสที่เราเคยสัมภาษณ์แล้วเคสที่ฆ่าสามีตายเนี่ยนะคะส่วนใหญ่คือมันมาจากความรุนแรงทางใจส่วนหนึ่งนะว่าเมื่อไหร่ที่ถูกสามีทำร้ายทางกายอย่างเงี้ยทนได้แต่เมื่อไหร่ที่กลายเป็นว่าสามีมีเมียน้อยหรือมีผู้หญิงคนอื่นหรือถูกทำร้ายโดยจิตใจกลายเป็นเรื่องที่เขาทนไม่ได้และนำไปสู่ความรุนแรงที่มากขึ้นมากกว่าหรือแม้กระทั่งความรุนแรงทางอารมณ์ที่เป็นเรื่องของการเขวี้ยงสิ่งของการทำร้ายสิ่งของที่เรารักอันนี้ก็คือเป็นความรุนแรงในรูปแบบหนึ่งที่คนมักจะไม่นึกถึงแต่มันเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะแล้วมันก็มีผลต่อไปที่จะนำไปสู่ความรุนแรงทางกาย เราต้องแยกระหว่างความขัดแย้งในความสัมพันธ์กับความรุนแรงและการทำร้ายคือในความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักอ่ะมันเป็นปกติอยู่แล้วที่จะมีความขัดแย้งเพราะความขัดแย้งเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์และบางครั้งความขัดแย้งมันอาจนำไปสู่การปรับตัวปรับตัวยังไงให้เข้าหากันแต่เพียงแต่ว่าความขัดแย้งอ่ะมันจะไม่มีเรื่องอำนาจมันจะไม่มีเรื่องของการทำร้ายเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ด้วยกันแน่นอนว่ามันมีโอกาสที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันใช้เวลาอยู่ร่วมกันแล้วคนมันจะต้องมีความขัดแย้งในความสัมพันธ์อยู่เสมอ เพียงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเราต้องยอมทุกอย่างมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกถึงอำนาจที่ด้อยกว่ามันจะเริ่มเข้ามาสู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษหรือ toxic relationship แล้วคือเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมฉันยังต้องอยู่ในความสัมพันธ์นั้นหรือว่าทำไมฉันต้องยอมทุกครั้งเพียงแต่ว่าบางครั้งคนมันแยกไม่ออกระหว่างสองตัวนี้ระหว่างความขัดแย้งกับความรุนแรงการทำร้ายแล้วก็มักจะไม่ได้พูดถึงและมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์ มันมี concept ที่พูดถึงเรื่องของ cycle of violence หรือวงจรของความรุนแรงคือมันไม่มีใครที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มีความรุนแรงทันทีทันใดที่ถูกทำร้ายเพราะทุกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ต่างก็อยากให้ความสัมพันธ์ของตัวเองมันไปต่อใช่ไหมคะอย่างอุดมการณ์อย่างที่บอกไปว่ามันมีเรื่องของความเป็นชั่วนิรันดร์ของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยฉันจะรักคนนี้คนเดียวความเป็นหนึ่งเดียวของคนรักอันนี้คืออุดมการณ์ความรักที่คนมักมองข้ามเพราะฉะนั้นไอ้อุดมการณ์เหล่านี้มันทำให้คนเนี่ยยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์และพยายามที่จะหาทางในการแก้ไขปัญหาอย่างเช่นถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาเดินมาหาเพื่อนแล้วบอกเพื่อนว่าเฮ้ยฉันมีปัญหาฉันขอคำปรึกษาฉันโน่นนี่นั่นแต่ท้ายที่สุดถ้าเขากลับไปเขากลับไปแล้วเพื่อนก็คิดว่าเอ้ยฉันเป็นหมาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้มองว่าในความสัมพันธ์เหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะเดินและจะหลุดออกมาได้อย่างทันทีทันใดมันต้องใช้เวลาในการที่จะตัดสินใจเพราะในมุมหนึ่งเนี่ยเราอยากให้มองว่าถ้ามีเพื่อนมาปรึกษาคือให้คำปรึกษาและอาจจะชี้ให้เขาเห็นทางเลือกแต่ท้ายที่สุดต้องปล่อยให้การตัดสินใจเป็นของเขาเองและต้องเข้าใจว่าความรักมันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันสามารถหลุดพ้นออกมาได้อย่างง่ายมันมีเรื่องของอารมณ์มันมีเรื่องของอุดมการณ์มันมีอะไรอีกมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ คือเราอยากให้เข้าใจว่าไอ้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องส่วนตัวแต่มันมีเรื่องของอุดมการณ์ทางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องอุดมการณ์ของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องเราต้องเข้าใจมันนะแล้วมองว่าเฮ้ยความรักกับความรุนแรงมันคือคนละเรื่องถึงแม้ว่ามันจะเสริมซึ่งกันและกันได้แต่เราต้องเข้าใจว่าความรักไม่ใช่ความรุนแรงและความรักความขัดแย้งในความสัมพันธ์เองมันก็ไม่ใช่ความรุนแรงแต่ความรุนแรงมันคือการทำร้ายซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นถ้าเขาตระหนักได้ว่ามันคือความรุนแรงโอกาสที่มันจะจัดการกับปัญหาก็จะมีมากขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่เรายังไม่มองว่ามันคือความรุนแรงและมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์มันก็จะทำให้คนยังอยู่ในความสัมพันธ์นั้นโดยที่ไม่จัดการกับปัญหาก็คือคนมักจะคิดถึงว่าวาทกรรมของความรักว่าความรักจะชนะทุกอย่างแต่ในความเป็นจริงความรักไม่ได้ชนะทุกอย่างค่ะแล้วความรักมันก็ทำให้คนเจ็บปวดได้